คำเตือน คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้อยู่ในช่องริชชี่ปังๆอีกแล้วค่ะ อยู่ในค่าย PG เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะจ๊ะนะจ๊ะ วันนี้เรามาในเกมสาวถ้ำขุมทรัพย์แห่ง aztec นะคะ มีงบมา 2,000 มาดูกันนะคะว่าจะแตกเท่าไหร่ จัดไปเลย เพิ่มเบ็ดไปก่อน มาหรือเปล่า หมดถุงหมดกระเป๋าเลยนะคะรอบนี้ เบ็ด 40 บาท หมดถุงหมดกระเป๋าไปเลยค่ะ ซื้อฟีเจอร์ไปเลย 2,000 อยากรู้เหมือนกันว่าจะแจกหรือไม่แจก หมุนไปแล้วนะคะ รอบแรกเว้าไปแล้วนะคะ รอบสองก็ยังไม่เข้าเหมือนเดิม มาไหม มาไหม รอบนี้ เหลืออีก4รอบยังไม่เข้าเลย <laughs> สรุป ซื้อไป 2,000 จะได้กำไรไหมเอ่ย ให้มาแล้ว เต็มกระดานไหม โอ้โห บวกมาแล้วได้กำไรมาแล้ว 1,000 กว่าบาท เลิศเลิศ ใจชื้นขึ้นมาแล้วทุกคน ได้กำไรมาแล้ว รางวัลก้อนโตบวกมา 3,368 บาท รอบนี้เหลือหมุนฟรีอีก3รอบ จัดไปพี่น้อง ใครที่ทุนน้อยก็สามารถเลือกเกมเล่นในค่าย PG ได้เลยนะคะ เกมค่ายนี้ อยากแตกก็ต้องเลือกเกมดีๆหน่อยนะคะ รางวัลรวมได้มา 3,500 รอบนี้ก็เพิ่มเบ็ดไปเลยสิคะ ปั่นไปเลย ออโต้ ยาวๆ 10 รอบ รอบนี้ไม่ซื้อลองปั่นเองดูนะคะ ลองปั่นแบบออโต้ไปยาวๆนะคะ ว่าจะแจกหรือเปล่า อยากรู้เหมือนกันถ้าไม่ซื้อมันจะได้หรือเปล่า วายมาไหม ก็หมุนไปยาวๆ หมุนไปยาวๆ รอบนี้ ไม่มา 10มาแล้วคูณมาแล้วทุกคน ปั่นไปเองเลยสิคะ ปั่นไปยาวๆ ปั่นไปยาวๆ รัวๆ <laughs> ก็มาเล่นให้ดูนะคะว่าวันนี้เขาจะแจกเราหรือเปล่า มาหรือเปล่า ฟีเจอร์มาไหม ฟีเจอร์ ไม่มา มารอให้ฉันดีใจอีกแล้วหนึ่ง ก็ปั่นไปเรื่อยๆเลยนะคะ คิดว่าไม่อยากซื้อฟีเจอร์อะ อยากลองดูว่า ถ้าเราไม่ซื้อเขาจะเข้าให้เราฟรีหรือเปล่า ตอนนี้ก็เริ่มลดลงมาเรื่อยๆแล้วนะคะ ก็หมุนไปปั่นไปปั่นไป เริ่มรัวแล้วเริ่มรัวแล้วรอบนี้เริ่มรัวแล้ว ไม่แตกสักที เว้ายาวๆ ฟีเจอร์ไหมรอบนี้ ทุกคนมาลุ้นกัน ตกหรือเปล่า ฟีเจอร์มาแล้ว 10 รอบ มาดูกันว่าฟีเจอร์เขาจะแจกหรือเปล่า โอ้โห หมุนมาตั้งนาน กว่าจะเข้า โอ้โห ปั่นไปยาวๆ <laughs> จะแตกเท่าไหร่เนี่ย ฟีเจอร์เข้ามาฟรีๆ ยังไม่เข้านะคะทุกคน เมาส์ยาว อ้าว เกือบแตกฟีเจอร์ โอ้โห ปั่นตั้งนานได้ 220 บาท ได้มาอีก 200 แตกเต็มไหม โอ้โห บวกมา 3,000 กว่าบาท 4,000 กว่าบาท รอบนี้แตกมา 4,000 เลยนะคะทุกคนค่ะ ได้กำไรมาแล้ว ปั่นไปในเบ็ด 50 บาทนะคะ เบ็ด 50 กินกล่อมกินกล่อมได้กำไรมา 4,000 กว่าบาทแล้วค่ะทุกคนค่ะ คูณ 2,000 รอบนี้ก็จะปั่นจนเข้าฟีเจอร์อีกเหมือนเดิมนะคะ <laughs> เริ่มแล้ว เริ่มเลย อย่าไปหยอง อย่าไปกลัว เข้าทุนเข้าถอน <laughs> เอ้ยไม่ใช่นะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ สไตลิชชี่ก็คือถ้าได้ก็ถอนค่ะ ไม่ได้ก็หยุดก่อน อ้าวเต็มหน้ากระดานไหมล่ะ อะไรจะเข้าอีกรอบนี้อะไรจะเข้าอีก ไม่เข้า ไม่เข้าก็ปั่นไปเหมือนเดิมนะคะทุกคน มาให้ไหมมาให้ไหม ใจเต็มหน้ากระดาน รอบนี้ก็เว้ายาวๆนะคะ10หรือเปล่า ไม่เข้า ลุ้น free spin อีกไหมเนี่ย <laughs> โอ้โหเกือบแตก เทเบ้าเทมาอีกแล้ว เทมาแล้วนี่ โอ้รอบนี้ได้มา255ปั่นไปเรื่อยๆปั่นไปเรื่อยๆปั่นไปยาวๆยาวๆยาวๆ <laughs> บวกมา15 บาท ก็ยังไม่เห็นอะไรเข้าเลยนะรอบนี้ ปั่นไปเลย10ไหม10ตกเปล่า ไม่มา ไม่มาก็ต้องปั่นไปสิคะ รัวๆรัวๆรอบนี้ขอรัวๆ โอ้ย กดย้ำๆกดรัวๆ รอบนี้ก็ต้องปั่นไปเหมือนเดิมนะคะเราจะไม่ auto เราจะ auto มือตัวเอง โอ้โห จะเข้า feature ไหม โอ้ยมีโอกาสลุ้น feature ต้องมา feature ต้องมา scatter ก็ไม่มา ล่อให้ดีใจอีกแล้ว <gasps> feature มาแล้วทุกคนค่ะมา5อันเลยเด้อ เลิศมาก ถึงเวลาที่รอคอยแล้วรอบนี้ถ้าไม่แตกก็ต้องถอนนะคะทุกคน ขออนุญาตเอาตังค์ไปซื้อขนม ซื้อนม ซื้ออะไรกินบำรุงสมองแป๊บหนึ่ง10 รอบนะคะ จะได้หรือเปล่า12 รอบ ขอหนักๆขอเต็มๆขอให้แตกหมื่นนะคะวันนี้ขอให้แตกหมื่น โอ้ยแตกหมื่นไหมฟรีในฟรีหรือเปล่าทุกคนค่ะมาแล้ว 5,000 โอ้โห ตอนนี้ตกมาแล้ว 9,000 บาทนะคะ รางวัลที่ได้เท่าไหร่ เงินรางวัลก้อนโตได้มา 9,340 บาท เลิศไหมคะ บอกแล้ว ฝีมือเข้าไปวันนี้ หมันๆนะจ๊ะหมันๆวิเกือบ scatter อีกแล้ว บวกมาอีก 8,000 เลิศค่ะตอนนี้ ก่อนนี้ feature ที่ได้นะคะ ได้มา 18,000 แล้วเด้อ คุณแค่ 2,000 แตกมา 28,000 ได้เท่าไหร่รอบนี้ได้เท่าไหร่คะ ได้มาเท่าไหร่เอ่ย ใจเต้นตุบตับตุบตับเลยรอบนี้ ขนาดไม่ใช้ทุนเยอะนะคะ แตกมา 20,000 แล้ว จะ 30,000 แล้วนะคะทุกคน เหลืออีกตั้ง5รอบ หมุนไป หมุนไป แตกอีกไหมคะคุณพี่คะ แตกให้ถึง 30,000 หน่อย เว้ายาว บวกมาแล้ว 3,000 โอ้โห รอบนี้ทุกคนค่ะ วันนี้ได้กำไรมาแล้ว 30,000 กว่าบาท วันนี้ได้กำไรมาแล้ว 30,000 กว่าบาท รางวัลรวม 3,300 นะอันเนี้ย อ๋อ 5,000 เหรอ รางวัลรวม 5,400 โอ้โห เฮ้ย แจกหนัก วันนี้แจกหนักจริง สาวถ้ำแตกมาก คูณยาวๆ โอ้โห รางวัลรวมวันนี้แตกมาเท่าไหร่ รางวัลรวมวันนี้แตกมา 29,000 บาท วันนี้ได้กำไรรวมๆแล้ว 30,000 กว่าบาท ขออนุญาตออกไปถอนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย